No, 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 ทักทายสบายดีตอน่ำคำนะวันนี้มาพร้อมกับความมืดเลยพี่น้องเลยวันนี้เราออกมาหาหาเงยหาการก่อนจะลองหาการเขตนะการเขตแล้วก็เงยเบิ่งจีน่ายนํำเพราะว่าเดี๋ยวนี้อากาศมันฮอนจีน่ายมันน่าจะอ่อแะเขตน้อยก็น่าจะอ่อนหลายวันนี้มาการผู้เดียวพี่น้องเลยมาการอยู่หน้ากระปูนี่แต่พี่หัวมันจะได้หรือบอกกับติดตามชมเป็นเดียวนะว่ามันมันจะได้เขตน้อยหรือว่ามันจะได้เงนจีน่าย เพราะปีที่แล้วนี่กินายนี่อาการหอนนี่ข้อปการนี่ได้พี่น้องเอออ่อนลายเท่าไดตื่นเช้ามานี่โคนี่โอ้แสีบนะกินายไปตามสมเป็นเดียวมาหนี่กินายก็มีอยู่แต่ว่าตัวมันน้อยพี่น้องเออค่อยเอามาเอาตัวเยอะนี่น,นี่คือซับตัวได้นี่ไอ้งอดพี่น้องเอย คอเลยนี่เครด,ด์ขาค่ำเลยโอ้ตัวยื่นอยู่ด้วยมือก็จะดำดำอยู่หายมามือเงมืเหวนี่นี่ล้างนี่ออกไปตัวเลยเมื่อนี้นี่จากการสองประเภทนะเห็นจินไา้ก็เอาเห็นเครด์ก็เอา เียดนาเลยตุยงเยอะเลยนี <yani> ่แนะนำปากมือก <OVER> <table> ็พผมีตุ for for ้งเยอะเลยทกคนตุ้งเยอเลยเียดนาเสียงฆาก็ห้องดีท้อยู่ฝายคุณนางย่ำนี่นะกังข่าไข่ได้ย่ำนี่เลกังข้าไข่ยํำแรง่น้เรเลยนี่จิหนายนี่จับกดมือโค้งเฉาโอ้คีวีเลย กินน้อยนี่กินอะไรท่านออหลายเนาะมันหากะเริ่มฮอนก่านมันนี่นี่เค่ขาค่ำเห็นเลยอาจจะได้ตัวน้อยปลามัน ขันหอกาวเราได้เขตตัวยืงง่นเห,เหมือนเดิมเขตกระเข้มน,น,นะเผิดน้อยกว่ตัวยืงง่นเลกินนายนี่ <c oughs> เป็นมโม่อะไรกินนายเนี่ยขู่ปั๊บดอกแป๊บโลดทันปงปีละนะ่ะทันปงปีกินนายยังอ่อนอยู่พอ <c oughs> ทำไมวันนี้เข็ดแต่ปลาปลาโลด tôi à, tôi nhớ được mất nào nào u để phá phá nào phá lại được nào mất phá tôi đừng thay nè tôi đừng tôi đừng không đi มีได้ค oh. ิดหน้าเอาคิดขาค่ำนะอันนี้คิดขาค่ำเนี่คิดหน้ามันรักคิดขาค่ำมันแพงหนูเ่ยบ่อนี้มันชุ่มเด้วยบ่อนี่บ่อนี่มันเป็นฮองบ่อนี่นะบดินมันชุ่มในดินนะในจเกตในดินในชุ่มนี่นะเอาเพล็กมันอยู่นะคิดลายพรอน่าหอ้าหน้าดอกไปหมดนะ ตบเพิงเจอะเลยนี่มีตัวดองแล้วก็มีตัวยูกระป๋อกัะป๋อตัวตุยนี่นี่นะรอฝนตกด้เลย แต่ตมวเยอะไปเลยขี้น้อยน้อยพอดกับมีเอวเดยเอวมาไม่ตรงีดเตะปลาพละนำดอกไปหมดละไปหอดทนผุกชนผุหมดละขีดนะ ยังเลยแต่ตัวที่มันมีดอกมันมูบอยู่นะตัวที่มันชนนั่นนันน่นเนี่ยตัวที่มันชนใิด,ดินนะขีดลายจื่อดีบน,นี้นะ của bún nhồi thì đài đi nhớ xong chắc chỉ khỉ đài ở mày, này ขาค่ำเข็ไปไปไปเดขาค่ำน้ำปล่เ,เปื่อยๆเข็ดขค่ำอ้ขาค่ำเขดเปนี่เขน้อยตัวเยอะอย่างนี้วะตัวบังเยอน,นึง มาบอลนี่กินนายห้องลายมาเมื่อเสียงกินนายห้องนี่ ตะคุ้มน่โดนเห็นหนาตัวเงยหนึนนน่งจัตัวนี้กันินตะคำ้ตัวนี้กัฮะตงไปละโอ้กินโป๊ะนี่นอเ็ดยป๊ะอกินเพิงนี่มันมากินโป๊ะ

ัเลยรู้สึกว่ากินหน่ากินหน่านะนี่เป็นชั้นออนไลน์แต่เขต็ดขำกับเขตหนา่าได้๋ยวไล่พี่น้อยเขตน้อยก็ค่อยเห็นอยู่แต่ว่าค่อยค่อยเก็บพมน้อยปวดตัวเลอะอ้วนตัวเลอะเยอะๆค่อยก็จะเอานะเข็น้อยนี่เขตน้อยนี่ก็ลองไปละตัวตน,น้อยอยู่กินหน่า

ก็บักเน้อก็มักเนื้เหลอหมดเหตุผนอกเลยออกมาอยู่ไปได้หมดชลอยพี่เลยนั่นมดชมดิน ออมวตอนนี้เริ่มดึกแล้วพี่น้อยเสียงนกกดก็ห้องอ้อมค้างอ้อมแอวแล่ะนกกดมันจะห้องตอนดึกพี่น้อยฟังเสียงนะถือเครนเอากรไเวลาชมควนเติมลยได้ตอนนี้กำลังเยือดิง ขี้ักคำขินหน้อไปมานี้ก็จะได้เมื่อช่ก,ก่อนพี่น้องเอ้ยเขียนเขาคิดว่าน่าจะได้ลาอยู่นะแต่ว่าทีน่าจะวิ่ได้พี่น้องเอ้ยคิดว่าน่าจะดึกละขอได้ไลยใกล้ก็หันไปยกนึงละพวกเขากะห้องไปยกนึงละ นกอันนะนกกดนะไปเมื่อวานนี้เมื่อก่อนดึกนะมาถึงไทยไม่ได้ยิ้มสันอั้มรำอยู่นี่ฮอนกับฮอนตอนนี้มาเ่าเถื่อนเลยเดี๋ยวบังเขตก่อนอืมอิู่วได้ลายเติมเบ็มเลยชนลายกินตะเคียนหน้ากับเคขขียนกรคหังเดี๋ยวเอาบังคินเชม่ออนเช้าเนาะ เดี๋ยวหามน้ำ <Pop> น <ify this expand> ้ำใหนแล้วก so <Island> ็พักผ่อนก่อนพี่น้องไยเดี๋ยวพบเดียวเมื่อเช้ามื่อเช้าจะเห็นยูเห็ดกินนะตอนนี้แจ้งที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวจะบ่งคับก่อนเนี่เรื่องบ่อคขีนี่ใครด้วใคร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 ใคเทาะใครเทาะปีตื่นตื่นเลยกับดินผุกกับอิสิดะ สิตากนั่งจะเบิ่งไปเลยดอกใครทีละใครี้ยเอาทเทีทีทีททีทททฮะ้งไแล้วก่ฮะที่หพอไปมละนาเติมคเอาคืนคืนเ่คนยังดูเค่น้อยยังดู เข้มามาเก็บมาเอ้ยไปละไปละน่ายี่เห็ดเมนูเลยเรากิ่น,จนเ,เจ้าปีงจักซีน้ำแจ่วพี่น้องยบิ่งส่งละอันเดี๋ยวไปล้ำก่อนสบายดีแล้วว่าปลาลุงนะงสบายดีใช่ล่ะสบายดีดีล่ะผมก็ยุ่กงกระตุ่งอยู่มีแฟนมัดหากระตืน สบายดีพี่หละ,ะไปล้างเดี๋ยวจะเห็นเมนูปีงกันนะเกีนนีีปีงตําแจวพี่น้องเลยปีงตับแจวมีโทจะคักกะลีปีงกับตําโถ่เกีกยดังงานนะเกะกิดหน้าทางบ้ดเนาะ สลาเกอก่อนสลาเกอปีนเน่ยขมกไปเจเซบเนะเตาก็อีมากก็เลยมกนะปีนอันนี้แหละีนยำเกลืน,นะ่ีเซ็ตนะปีงเขตก่อน kiệt đi kia đây là bì này ไปไปโอ้ยไปไปไป <c oughs> ไปไป <c oughs> นี่ตอนนี้ปิงีงแลเรียบร้อยนะในสองสี่ที่หกปีที่น้องเลยข้างก่อน มีโน้ปีเกตนะรอันเกตเลนี่ควันแงมอ่ะควันอ๋อไอ้ควันควันควันโอ้ยแงมเลยไปเซ็บเลยจปเซ็บแล้วโอ้

ตัวละตัวนี้อ่อก่อนนี่มันก็สุกแล้วอ่อมันก็สุกแล้วอ่ออย่างตัวนี้อีไม่ๆๆๆๆสุกแล้วอันนี้ก็ ไปันเท้าบาตรงเลยปีงเข็ดาตัวนี้ไม่ค่อยยังก้นใช่ไหมดีโน่ไรเพไปนะแม่ไปงไปเมในปีนึงเข็ดสมรงเมปีงนึ่นาละวันเมนะเอาวันเมเด้อเริ่มุม่พันเ กเกลียจังเจียนอกัม hmm> ีโท่อย sí yes. ่่ากะกับตำโท่ตำทัวตำเจงจุ่มยี่สิบสองปีมาพี่น้องมาปั้นเสานี่อินเขียชกแล้ปลาลุงนะปลาลุงเนอะน้งขาวนะวะน้ำตาสชองพักขางน้ำตาลังเจระขีน้ำตาลน้อยยำยาง จะได้มันกับางวลาานตาะกินต้าง่ามเวลาวมาก,กาินที <c oughs> ่มืกินต้องข,ขามันแ็งยังอยู่ก <c oughs> ินด้จีนขามันกินมันกินได้กินมาตีมันกับตอา จะเอาใช่ไม่รู้ไงเนาะตัวเอาจะจะการใช้เอาคาถามนี้ลายงัอนไ่อคืนเนี่ยเออเป็นดเชือแล้วเพ้อเป็นด้เชือแล้วคนลายอ่ะน่ารั kau aku cuba eh adik kena live dekat mai dekat กินน้ำอีกที่เรียบร้อยนะปอะกายจะได้คนอมง่ายปิดคลิปลงสำหรับพี่นอ้องเลยจะขอข้อมูลกับเจอนำ้ำพ่อแม่พี่น้องที่มาดีตามส่งคลิปน้าออการนา่อได้ไหมพี่น้ยนอย